โธ่
กูเด้พี่น้องกองไก่อยู่กู
ไป
ไปซ้ายเสียน
สิไปหาพี่น้องกองไก่ผัดเห็นผู้ชายผัดแว่อีกเลยพี่น้องเอ้ยสบายดีตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย
สาปูดซอยผู้ชายอยู่ เออ นี่
ไปสิไปส้มสวนพี่น้องกองไก่ เฮ็ดเป็นบ่คะ
ไอ้สิยากเนี่ยจังสาปูด
โอ้ยน้อยเพิ่นสิไปแก้
ผมสิแกะเฮ็ดหยัง
มันยาก เออ พุงหั่นนะ ถือผ้าคาดทองสิมาฉาบปูนฉาบหนังหน้าเจ้าของนั่นฉาบแน่
ฉันสิสาบให้เธอที่มันจะได้อะนะ
<laughs> ไปไปไปลงหาพี่น้องกองไก่พุ่น
เออจะไม่ได้โวกไม่ได้เวก มือเปื้อนแล้ว
ไปเซทสินอีกแล้ว <laughs> อีเน่า
ไปเนี่ย
ไป
โอ้ยของอันนี้นะ
โอ้ยมึงก็บอกหัวฟาดไอ้นี่ห้องน้ำให้มันแล้วมัน
ใหญ่เด้อมันของ
ทั่วซ้ำซะ
ไม่
อย่ามาเนียน
เออไม่มีเอาออกให้เลยเฮ้ยแต่สั่ง
บุญแต่หัวเพิ่นบ่อันฟาดลงหันเนาะ ไปไปพี่น้องเอ้ยผมไปส้มสวนพี่น้องกองไก่ อีเฒ่าละมก อีเฒ่าอีเฮิน
ฉันลบ
อีเฒ่าเฮิน เห็นเอาไดล่ะเห็นกล้องน่ะเห็นเอาไดคะคือบ่มีไปอันนั้นแท้
สบายดีพี่น้องยังแง่ถ่ายกูสติ
ย่าง ย่างเห็นพุงเอ็ดเหตุเอ็ดเหตุอยู่บ่ได้หูเมื่อยหยัง
สวัสดีค่ะ
อ้อ
มึงนั่น
มามาพี่น้องสิพาไป
บริปล่อยฉันเป็นตก
พาไปชมสวนพี่น้องกองไก่มดกูกูกูคนมันสิไปซื้อบัก
เมื่อยบ้าผู้บ่าว เมื่อยบ้า
น่ะ
ซอยบ้า
ว่าเป็นหยังค่ะว่าเป็นหยังเราอ่ะอืม
มีเสียงตอบรับแสดงว่าอยากให้ฉันซอยด้วยนะ
เฮ้ยบ่แม่นเราอ่ะละ
แล้วว่ากันมาซอยแห้งเมื่อยแล้วว่า
อืม เราว่าขอย่านเจ้าตายไว้โพดเอานั่นนั่นบ่
โอ้ยทางนี้ก็เข้าได้ เออ
มันยังหามเฮอยู่ทางนี้
หาเมียเฮอยู่นี่นะ
วันนี้จะพามาชมบ้านพี่น้องก้องกายนะพี่น้องเอ้ยน้องโชคนั่นเอง
ว่า
ยังอยู่พุ่นยังอยู่หลายอยู่ดอก
หมดแล้ว
ใช่ละให้พี่น้องกองไก่ห้างให้แน่
บ่ได้เบิดแล้วเฮ้ย
ใช้พี่น้องก้องกายนะ
ลงลง
อ่ะสวัสดียายสวัสดีคุณยาย
สวัสดีคุณยาย
จ้า
อันนี้คืออันเขาสั่ง
สั่งเฮ้ย
ซื้อ
ไปนับเบิ่งก็จะมันสิฮอดสองร้อยเงินบ่
อืม
ยังอีกอยู่สอบหนึ่ง
ฉันจะซื้อไว้ให้ยายนีทำของหวานพรุ่งนี้
อืมแม่น
ข้าวโพดอันพันน้ำผึ้งเด้อจ้านี่พันน้ำผึ้ง
อืม ป้าพี่น้องอ้วนๆเลย
โอ้ใหญ่พี่น้องใหญ่
ใส่เบื้องในมันดูค่ะเม็ดมันดูค่ะ ตีให้หน่อยค่ะตีให้ดูหน่อย
ตีให้เบิ่งหน่อยค่ะ
ตีได้จ้าตีได้เลยนะดูด้วย
ป้าด
โอ้ยดูดูดู
นะอัน
อันม้อยม้อยเหี่ยวเลยแสดงมาแก้ละค่ะเพิ่นว่าเบิ่งม้อยเด้อเบิ่งข้าวโพดเด้อพี่น้อง
ใช้เบิ้งหมอยนางเข่าดูค่ะ
ยังบ่เหี่ยวแสดงว่าฉันยังบ่แก่
เออหมอยเธอยังมันทันยุบอยู่
บ่ยังน้อย
ยังสี่ขยาอยู่
หยาอยู่
ยังสิไปฮักอีอยู่
โอ้เดี๋ยวจะให้เพิ่นขับพาเขาไปเบิ่งในสวนอีกพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นเอาไปไว้ก่อน
เออไปชงเขาก็จะสิมาเอาไหม
มาสิถามมันเลยมาชมขาเพิ่น
ไปไปไปเฮาไปชมถ่าไปเถ่า
ขับไปโลดขับไปโลด
ชมสวนขาเพิ่นเนาะขาจะ
ป้าดเพิ่นมีโรงโรงงานเป็นของเจ้าของอีกนะพี่น้องเอ้ย
โรงงานเผาถ่านพี่น้องป้องปาย
โรงงานใหม่ค่ะโรงงานใหม่ทอนนั่นเอง ยิงเจี๊ยบบอกอยากมาเป็นสมัครเป็นพนักงานแล้วบอก
ฉันมาแล้วมึงน่ะ
อ่าพี่น้อง ส่วนบักสาลีเพิ่นบักข้าวโพดนั่นเอง
เฮ้ยมีเมนเพราะ
เฮ้ยอ้าว อ้าว อ้าว
อย่างทาง
เอามันข้าวโพดกันใช่ไหม เอ
โอ้ยมีแต่ผักงามๆบ่
อเนาะ ต้นบริสูงนะ อันนี้คือสวนมะข้าวโพดอันพี่น้องก้องกาย
ของแม่ลาว
มดกูกูกูคนนั่นก็คือน้องโชคนั่นเองพี่น้องบ้านติดกันนี่แหละก็บ้านเจเจี๊ยบนี่ค่ะทางนี้เป็นบ้านเจเจี๊ยบ
เป็นร้านของเจ๊
เป็นลูกพี่ลูกน้องค่ะ อันนี้สิเป็นลูกของของอ้ายยายอันยายกบเนาะ
เป็นร้าน
แม่น
เป็นร้านของให้ยายกบ เป็นลูกเออ
น้องโชคเป็นอันนั้น
น้องโชคเป็น
เพราะว่า
แม่น้องโชค
บ่าวเครือ เป็นอ้าย
ยาย
ยายกบอ่า ปาดงามเด้เนาะพี่น้อง มักข้าวโพดเพิ่นนะ
เครือญาติกัน
เดี๋ยวจังสีเจซีสิซื้ออันน้ำเพิ่นขึ้นไปให้ยายนี่ไว้เห็ดหวานมื้ออื่นค่ะ
โพดโพมงโมหมกแตง
ถ้าไม่มีทางไป มีแต่ฝักสวยๆ
นี่ ความแก่จนหมอยหลุด
<laughs> เนาะกินได้ปะล่ะ
เออ แก่จนหมอยหลุดเป็นว่าอันนี้แหละ
เป็นตะหวานอะไรได้นี่
อืม
หวานอะไรได้
อย่าไปคิดลามกเลยพี่น้องหมอยข้าวโพด
หมอยข้าวโพด
ตีเบิ่งก่อนบ่ ตีกับตีข้าวโพด
นี่คือหมอยหมอยมาข้าวโพด
เดี๋ยวพี่น้องสิหาว่าแม่น้องบอยลามก
เออ เดี๋ยวถ้าเจ้าของเพิ่นมาสักก่อนนะคะ มาพี่น้องเอ้ยี
เฮ้ยพอด
วันนี้เจสีจะมาซื้อบักข้าวโพดไว้ไปให้ยายดีเฮ็ดหวานมื้ออื่น
ผู้ใดจะอ่านแกนะบ่แม่นพี่น้องกองไก่บ่คะมาแกก่อนนะคะ
บ่เอาหลายดอกหญิงอาจจะอาจจะห้อยเงิน
ป้าทุกที่เอามาเบิด
จักร้อยบาท
เอาหลายบ่ ร้อยบาทก็ได้หลายบ่ยาย
ไม่หลายไปแล้ว อักก็ได้หลายเลยมาแถมให้เฮ้ย
บ่ ป้าดซื้อร้อยบาทคือสิมาหลายแท้
โอ้
ลายขยายพี่น้องป้องปาย
พี่น้องก็บ่ค่อยมีกูมื้อนี้บ่มีผู้คบแหละ
อืม
แต่เอียจะบ่มีผู้คบ
เออเอาร้อยนึงนั่นแล้ว
คอยนี่แหละที่ครบ คอยนี่แหละที่ครบ
ที่ปั่นกันกันแถวๆนี้
ฮักได้ไง
อย่าให้แม่
เอาไว้เฮ็ดหวานมื้ออื่น
ให้แม่ค้าเพิ่นฮักเด้อเจี๊ยบ
อืมเอาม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 าถ่ายเพิ่นฮักอ้วนๆ
จังน้อยอัน เจ้าสิบ่ฮู้ว่าตัวใดแก่ตัวใดอ่อน
ไม่ได้แต่แต่กูเขาไม่ได้หักได้กูหักมี
อ่า
บ่คะ
ปิด
บอกใคร
จักมาได้แก่จักได้อ่อน
มาเข้าสวนแล้วล่ะก็ลงหนองที่ละเฒ่า
อาตีกระสอบให้นี่
ว้าย
เอาอยู่ป่าข้าวโพดคือสร้างกันตี
ตีแล้วซุปใส่ค่ะ
ตีแล้วละยัดใส่ยัดใส่บ่พี่น้อง
ตีแล้วละยัดใส่ยัดใส่มีแต่ฟางอ้วนๆพี่น้องเอ้ยบักข้าวโพดพี่น้องกองไก่นี่โพดโพ
ยายเจ้าน้ำล้างก็เห็ดหยังจะยันข่อยรักเต้
โอ้
เราซ้อมอยู่น่ะนะเรา
ซ้อมมือ
น่าซ้อมยันรัก
ซ้อมอยู่
เออ พี่น้องก้องกายนี่นะรักตาเนี่ยก็ไม่ได้ซ้อมด้วยแหละ
ยาย หูซึกว่า หูซึก
เออ
แนมดีๆเด้อยายเด้อมันไหวแค่ใดอันนี้มันแล่นตัดหน้าหมูเก่งคือหยังนี่
เออ แนม อืม เออ
เออ
กระเป๋ากระเป๋ายังแวบอยู่ถ้าตึงแล้วแม่นโลดพี่น้อง
เท้ามาฉันสีบังไว้ให้ค่ะ เท้าฉันสีบังไว้ให้
บากไว้กูเนี่ย
อันชุ่มมีแก่นี่มีแม่นเพราะได้อันโพนเอ็ดวางหั่นเราอันแฉมไม่
หาเบิ่งเฮ้ยมันง่ายๆเรางัดเอาโลด
เออ
แต่ว่ามันหักมันเป็นนะ
นี่มาทางพี่ค่ะ ทางพี่กับบริเวณมีแต่บักข้าวโพดนะคะ มีแตงมีถั่ว มีแตงถั่วปลูกเป็นซ้ำเป็นซ้ำขึ้นไว้เลยนะ
โอ้ยพี่น้อง ปลาข้าวโพดปลาข้าวโพด สวยงามอลังการ
ป้าจะบ่ได้กระสอบหนึ่งผมว่าพี่น้องคะร้อยหนึ่งนะโทษโทษแท้
ใช่ดีแท้
สามพักยี่สิบจ้า
สามผักยี่สิบค่ะ
เราจะแถมให้ด้วย
ว่าแล้วนางว่านางสิเอาเมื่อเอาเมื่อบ่เบิดไปหาหลักอิหยังเขาเบิ้นอีกแล้ว
กะมันระยะเขาก็ชอบเขาก็เฮ็ด โอ้ยฉันสิซิม
กินแล้วเด้อ หากินเลยเฮ้ยมาแต่งนะเฮ้ย ของพี่กินเลย
นั่นได้
ซิมเบิ่งเออก็ได้ชื่อท้องแถมบ่
นี่หน่วยกับหน่วยขี่ไล่ๆนี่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 ที่ได้ยังกระกระเรีย
เออ
ห่วยเอาไว้ตืมกันเฮ้ยไว้ขายก็ได้เงินได้หั่นน่ะ
ฮัลโหล
อ๋อ
ซิมเบิ่งเอาได้ใบมันนั่นเนี่ยที่
กินโลดบ๊ายบายนี่ดอก
สะอ่อนเด้บัตรอนาฬิกางัวก็กินได้พร้อมนะคะ
ต้นละบาทมีคนจองแล้วค่ะ
อันนี้นะลำมันนี่เขาช่างเขาตัดเถอะ
อืม
ร้านนี้ที่ได้ขายอีกร้านละบาทเด้อจ้า
นั่นแหละคันอัน
ปาด
เฮ้ยหวานหวาน
คันเฮ็ดเนี่ยนี่แหละจะอ่อน
เดี๋ยวกินของวีละหวานหวานผงเนี่ยพี่น้องคะผงนั่นจักอิหยังผูองลงอยู่กันยังมีแต่ยัดลงยัดลง
บัดบัดอัน พี่น้องก้องกายคันมันเป็นบ้านเราคือมีได้เฮ็ด
เออ
แค่นั้นจนพอแห้งจนได้ชำนี่
อืม
อือ
อืม เอา
คือว่ามีได้เมย
บ่แม่นมันเกินร้อยหรือบ่ยิง
บ่ใช่ฮักเอาเจ้าเขาจะปัดของเขาอีโลสิมา
บ่เฮาก็สิฮักอยู่
อืม
เอา
โอ้เขาโลสั่ง
เขาสิมาเอาช่องร้อยสามร้อยพู
เบิ่งเอกสิไล่ให้โตเด้อเอาเทออก
อ๋อ
เอ้เบิ่งเอกสิเฮ็ดกล่อง
เอาสิเทออกก็แล้วบ่
อืม
ราคาแนะนำได้
ฉันเอาจักร้อยก็นี่นะฉันไม่ได้เอาล่วงเอาลาย
เออ
เออ เบิ่งสิหัน
หักเขาอีโล
อ้าว
หนึ่งเจ้า
ช่วงนี้เพราะว่าเขาคงเขตแถวอันนี้มีแต่เพิ่นอัน
สองเจ้า
เพิ่นปลูกผู้เดียวเนาะพี่น้องแถวนี้ก็อาจสิสิได้ขายแน่นะคะ
อืม
สามเจ้า สี่เจ้า
อันนี้ พักใหญ่ๆให้ไปก่อน
เฮ็ดเป็นผู้เป็นผู้
กำลังเฮ็ดเป็นกองกองพี่น้องเอ๋ย
อืมกันนะบ่กิน
กองละซาว แม่น้องโชค
ของละสาวละสาวละสาว
ห้าเจ้า
เออบไดเศษไปเรือ
แหน่ฉันยังจะของแถมบัดนี้ได้ของซื้อแล้วกันยังของแถมนะคะ
แน่แต่ว่าสิแถม เออยังของแถม
นี่เด้นี่แถมนี่แถมกล่องนี่
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ๋อ
แถมกล่องหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะขอบคุณค่ะเอาใส่ถุงค่ะคุณยาย
แถมกล่องหนึ่ง อืม
จ่ายไปร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งโอ้ยได้กันว่าสิไปตาม
จ่ายไปร้อยหนึ่งสี่กล่องบ่
ห้ากล่องร้อยหกกล่องร้อย
เฮ้ย นางยังไม่ได้พอเลยนางจะไปหักมาแถมอีกไหน
เอานั่นนั่นบอกค่ะโพดโพพอแล้วพอแล้วจะเอาเมื่อบ่ได้
โอ้นางไม่ยอมนะคะแถมหน่อยซ้ำนะ
เออ
เมื่อเอาลายจะเมื่อเอาเมื่อบ่ได้ แน่มันเหลือทงเลยไรแบบนี้
มีอยู่ได้ถุงเหลืออยู่
บ่มีเลยดอก
มีเลยดอกอันนี้คือผู้ไทยนะคะผู้ไทยขนาด
อืม
ผู้ไทยนะคะเออผู้ไทยแท้นี่มันอยากจะข้างเลยอีกว่ะ
แท้ได้อันนี้นะ ผู้ไทยของแท้
ว่าแม่นเราเป็นคนบ้านเดียวกันบอกกับเจอรซอน
มันได้เฮ้ย
เจอรแซ
อ่า บ่
อ่า
เออ
บ่เลยครับ
อ่า
ฮะ
เจ้าอยู่บันติวบันทา
มันท่า
เอออยู่บันทา
เออ
เราอยู่บ้านนครทา
เออเจออยู่บ้านติ๋วบอก
อ้าวรับไปหนึ่งร้อยบาทค่ะโอ้ยโอ้ย
เออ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 
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อ่
ค่ะ
ของแถมเช่นกันนะคะ
า
มัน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 
จ้า
เฮงเฮง
พี่น้องกองไก่
มันมันไอ
มันมา
คือประมาณมือนี่ฮะ
อันนี้อันนี้คือแถมยังเกียบไปแล้วกันของแถม
บอคันซื้ออะไรมาเศร้านี่
เอานั่นๆบ่
เออ
อื่นถักจะไปกินของหวาน
เอาไปเฮ็ดหวานโลด
เออเออจะจะขึ้นน้ำไปกินอยู่เฮือนเธอ
อืม เนี่ยผู้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิ
ไม่พะโลดอกได้กินอยู่
เดี๋ยวสิพาส้มสวนเพิ่นอีกสักก่อนนะคะ
ค่ะ
ไปโลด
ไปยิงแก่
หากินแล้วเฮ้ยมากคนมา
อืม
หากินมักแตงน้อยก่อน
นี่
สวนเพิ่นมีทุกอย่างนะคะอันนี้แต่งคืออยากเมิดสุดไปแล้วเนาะ เพิ่นเก็บขายอยากเมิดแล้ว อันทางนี้ก็สิเป็นสวนพริกพี่น้อง
อยากกินก็เก็บกินเลยเด้อ
<laughs> เท้ามาสีเบิ่งดูบักพริกเนี่ยมันเผ็ดอยู่บ่
มันบ่เผ็ด
เร็ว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 มาสีมาฉันเบิ่งเร็วเร็วนี่
ชิมแล้ว
อันนี้เป็นบักพริกพี่น้อง โอ้ยเพิ่นเป็น
พริกน่ะบ่ได้เผ็ดจักนี่
ขยันแท้ขยันว่านะคะ อันนี้เป็นผักค่ะต้นหอม โอ้ยจะแม่นแซ่บเนาะกินของฟรีนี่ค่ะบิดกินบิดกินพุงโอ่งลงอยู่ หันขางมาดูค่ะ เออ
บ้านนาที่ว่าบ่ให้มีพุงเนาะ
กินเพื่อชาติหน้าบ่เอ้ย
มันหวานเฮ้ย ไปกินไหมมันมันหวานเหรอ
เออ
เนี่ยมั้งเป็นไง
เอามาหนึ่งลูกค่ะ ทางนี้ก็สิเป็นถั่วพี่น้องเอ้ย ถั่วฝักยาวอันนี้กำลังขึ้นถั่วพุ่มบ่ได้จังว่าบ่ได้ใส่นะ บ่มันบ่
พี่ได้มางามแท้กินของข้าพี่ก็ได้
ตัวพุ่ม ไม่งามหรอก
ขอบคุณค่ะ โอ้ย
กินมาขอๆง้อมันเฮ้ยมันยังแซ่บ
เป็นค่ะ
มันกระแดง
เอ้ยผักสลัดนะมีได้ ผักสลัดก็มีค่ะฉันโยนสลัดสลัดสลัด เอานี่คืออะไรน้ำหมัก น้ำหมักเพิ่น
อันนี้เอ้ย ครับตอนไข่ก็ต้องถึง
ขึ้นช่าย กระหล่ำก็มีมีทุกอย่างค่ะ
กะหล่ำ มะเขือเทศ
เพิ่นเพิ่นเอาน้ำน้องเพิ่นเอาน้ำน้องตัวนี้แล้วเนี่ยเนาะเพิ่นเอาโป้มบ่
เกลือเกลือ เออแล้วปลูก
ใส่โป้มนะคะ
เกลือเกลือ
เมื่อก่อนนี่ทั้งขั้นน้องกระติ่มนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นยับขึ้นมาปลูกมองให้หน้าเพิ่นละ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ เดี๋ยวอาเจซีกะ ซื้ออัน เมื่อไว้ให้คุณเอื้อยอันเฮ็ดหวานมื้ออื่นนะคืออยากกินแต่ของหวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืมแบบว่า
อืม
ทอนทองบ่
หืม
ทอนทองบ่
ไม่ท้องค่ะและเสร็จจากนี้เราจะไปไหนต่อคะ
ไปหาสอน
อ่ะอีกแล้วนะคะ
กุ้ง
มื้อนี้หาแนวกินเบิดมืออะไรพี่น้องเอ้ย
ถ้ามืออยู่บ้านอยู่ซ่องก็หากินแต่ว่า
วันหยุดเนี่ยก็สิคือหาแต่แนวกินแนวอยากอะไรนะคะ พูดแล้วไปทางนี้ก็จะเป็นป่าข้าวโพดเพิ่นจวกพวกคืออันนี้คือกินของฟรีไปก่อนนะคะ
เฮ้ย ผักกระบูนกินกระจำปลาแซ่บแซ่บ
อะไรผักกระบูน
เด้ ก็เคยกินบ่ผักกระบูน
ไม่เคยค่ะ
น
กินกับี่ลาบกับก้อย
ไหนผักกระบูน
นี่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 
หอม
มันจะหอมคือกระบูนเขาเอิ้นผักกระบูน
เหรอ
เออ
ได้นึ่งท้องเป็นยาพร้อม
กินแล้วก็เย็นท้องว่าว่า
คันยืนท้องท้องคายท้องโพงก็กินกับอันน่ะ
กินแล้วก็โต๊ะแตกโต๊ะแตกออกเลย
กินนะแม่เธอนะคันเธออยากท้องอยู่
บ่
<laughs> เธอคือพอกินซะเธอว่าอยากท้องอยู่ไปมันยืงท้องว่านั่นนะ
ฉันยันลูกฉันตาย
<laughs> เดี๋ยวจะติดตามไปอันสอนน้ำกันอีกพี่น้องเอ้ย
เออผักเสริมน่ะนะกินกับข้าวปุ้นน่ะแซ่บ
อืมอันนี้เราจะไว้เอาดอกมันบอก
เออดอกงามเป็นไง
ดอกผักอันชีลาว
ชีลาวค่ะ
เอาไว้เอาแนวมัน
อืม
ดอกงามงามได้
มีทุกอย่างค่ะในสวนเพิ่นเนี่ย จ้ะพี่น้องคะ
ดอกมัน
มาฮอนี่เอาเป็นว่ากิน
โอ้ยสุกกูอยากอายพุงกูเด้
ก็สิได้พากันลงไปสอนต่ออีกแล้วนะคะเป็นว่าคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้อยู่ที่สวนพี่น้องก้องกายเบิดกุกกูกุกคนนี่แหละค่ะมื้อนี้มาซื้อบักข้าวโพดมาไว้ให้ยายนี่อันเฮ็ดของหวานกินมื้ออื่นนะคะตอนนี้มันค่ำแล้วบ่ได้เฮ็ดดอกค่ะมื้ออื่นพุ่นละค่ะค่ะบ่ได้ไปทางใดนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้พี่น้องอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจซีเจเจี๊ยบเทยเท่าแล้วก็ทีมงานบัดสุขุสุคนเซนเก่าเซนเคยนั่นแหละพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็อยู่แต่บ้านแต่เฮือนก็ขึ้นหาแต่แนวกินแนวอยากค่ะนอนแล้วก็
อายกูอยากอายพุงกูเด้ ค่ะ มือตบ
ตื่นลุกขึ้นมาแล้วก็กินค่ะ
มึงน่ะขึ้นหาได้น้ำกินแล้วจะผมงอกบนเนาะมึงก็ได้โพดโพ
อ๋อยมันสิเกี่ยวกันเนี่ยครับผมอ๋อเนาะไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยเก็บพุงกันค่ะ
สวัสดีจ้า เก็บอะไรกับบ่อยู่หรอกค่ะคันบ่เอาเขาไว้อยู่ถาดจังจะบ่เห็น